เงียบแล้วบอกฉัน ลงทุนมันทั้งหมด นายกรัฐมนตรีทาคาอิจิของญี่ปุ่น ส่งเสียงตะโกนไปยังซาอุดีอาระเบีย จัดขึ้นที่โตเกียวในวันที่หนึ่ง ซาอุดีอาระเบียขึ้นนำ ในการประชุมเรื่องการเงินระหว่างประเทศ มังงะ ผ่าพิภพไททัน โดยใช้เส้นที่มีชื่อเสียง เขาเรียกร้องให้ลงทุนในญี่ปุ่น ในประเทศซาอุดีอาระเบีย อนิเมะญี่ปุ่นได้รับความนิยมมาก ในบรรดานั้น Attack on Titan ได้รับความนิยมมากที่สุด คำกล่าวของนายกรัฐมนตรีได้จำลองฉากอันโด่งดังของตัวละครหลักขึ้นมาใหม่ ความสุขของชาติซาอุดีอาระเบีย คนญี่ปุ่นก็เช่นกัน ผ่าพิภพทาคาอิชิ เสียงสนับสนุนกำลังแพร่กระจายออกไป